ว่า สวัสดีครับพบกับพี่เจนครับหมากัดยางกับคลิปพิเศษวันนี้ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นการทำงานวันสุดท้ายของเรานะครับจะบอกว่า จะบอกว่าอะไรเดียววันนี้ พิเศษเลย จะมารีวิวนะครับ ในสิ่งที่เราไม่เคยรีวิวนะครับกับการรีวิว accessory ในการแคมปิ้งนะครับอย่างที่บอกว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วัยรุ่นม่อนแจ่มเราเนี่ยโอ้โหเทขึ้นเต็มที่เลยครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปขยี้กันกับวัยรุ่นม่อนแจ่มเดี๋ยววันนี้นะครับทำงานวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางเข้าป่ากันจะไปที่ไหนเนี่ยมีรีวิวแน่นอนนะครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของหมากัดยางแล้วก็ IRONAN นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปรีวิวสามอย่างสามอย่างหัว มีเก้าอี้อ่าแชร์แล้วก็มี set box แล้วก็มีสำคัญเลยทีเด็ดเลย Easy Go Toilet สำหรับสายแคมปิ้งนะครับที่จะเดินทางไปกับลูกน้อยอย่างผมนะครับอย่างที่บอกว่าลูกเราสามชีวิตนะครับ มีลูกสามคนเลยนะครับเล็กๆทั้งนั้น ที่สบายที่สุดเดี๋ยวที่ไป ต่อรีวิวกันที่ส้วม Easy Go นะครับของ IRONAN นะครับเป็นส้วมอัตโนมัตินะครับไปดูเลยว่ามันให้อะไรมาบ้างนะครับ แกะกล่องเลย ยังไม่ได้รีวิวมานะครับกับการรีวิวส้วมครั้งแรกในในรอบหลายปีนะไม่เคยรีวิวมากกว่า ให้อะไรมาบ้างครับนี่นะครับ ให้กล่องมานะครับกล่องของ IRONAN นะครับ นี่ราคาเป็นกี่บาทวะ เดี๋ยวค่อยไปดูเอาละครับมันให้เราบ้างเปิดกล่องมาก็เจอเป็นถุงนะครับอย่างดีเลยครับ น่าจะมาจากออสเตรเลียครับถุงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของส้วมมีอยู่สองส่วนนะครับสองส่วนด้วยกันคือในรุ่นนี้ก็คือจะเป็น IRONAN สี่คูณสี่ Easy Go Toilet นะครับก็คือส้วมอัตโนมัติเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับลูกๆนะครับหรือ พ่อๆหรือว่าทุกคนที่จะใช้นะครับเราไปดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับเปิดกันเลย ปึ๊บอ่ามี User Manual นะครับหนึ่งตัวนะครับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ตามนี้เลยอ่านเองเลยแล้วก็มีน่าจะเป็นถุงนะครับไม่ใช่ถุงนะครับเป็น Toilet Bag นะครับก็คือเป็นถุงใส่ส้วมนี่นะครับ โอ้สะดวกว่ะเฮ้ยโอเค ถุงใส่ไอ้เจ้านี่แหละครับที่จะเดินทางนะครับเอาละครับคุ้มแค่ถุงก็คุ้มละแล้วก็เรามาดูกลไกการทำงานของส้วมกันนะครับเฮ้ยที่กับส้วมเลยเรียกว่า Taurus Taurus ภาษาอังกฤษ Taurus มีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็สู่ส่วนของ จะบอกว่านั่งขี้นั่นแหละครับ เหมาะกับเด็กมากครับไซส์ก็คือเด็กเดี๋ยวกูลองนั่งดูก่อน นะครับ โอ้ได้ครับนั่งได้เลยนะครับสำหรับผมอายุ ก็ไอ้สำหรับน้ำหนักเราก็ประมาณเจ็ดสิบกว่านะครับมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่นั่งขี้นะครับดู มีส่วนของนี่แล้วก็จะมีเขาเรียกคอห่านสำหรับใครเมาแล้วอ้วกก็ไม่ต้องเบื่อนะครับ นี่ครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเราดึง ขี้เสร็จปุ๊บขี้เสร็จปุ๊บนะครับเปิดออกแล้วปุ๊บมันจะลงที่ส่วนที่สองนะครับ สำหรับตัวเนี้ยก็คือตัวปั๊มนะครับปั๊มชักโครกเนี่ยครับน้ำเราก็เติมในนี้นะครับส่วนแรก เติมเข้าไปนะครับน้ำนะครับมึงเติมดีๆนะครับมึงจะเติมเบียร์เข้าไปนะครับเดี๋ยวมันขี้แล้วก็เนี่ยครับปั๊ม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 ปุ๊บน้ำก็จะออกมานะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับตื่นเช้ามาปุ๊บขี้เต็มเรียบร้อยดึงซึ่งดึงสโตกกลับมาปิดไว้ไม่ให้เหม็น เนี่ยปิดปุ๊บนี่ครับปิดปิดอ่ะปิดเรียบร้อยแล้วก็ปิดนี่นะครับล้างล้างล้างแล้วก็ ส่วนที่สองก็คือเปิดนะครับ ฟึบ ถอดช่วงแรกไปเลยครับ ถึงล้างนะไม่ล้างเหม็นนะ อ่าครับเอ้าขี้ระบายสัส นะครับนี่ส่วนที่สองปุ๊บส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนของจะบอกว่า เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับสะเก็ดตดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่นี่นะครับสะเก็ดตดสะเก็ดขี้ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ที่นี่นะครับหิ้วไปเลยมึงหิ้วไปเลยเสร็จปุ๊บนะครับ นี่นี่นี่เปิด เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำด้วยแล้วก็เทนะครับเทปุ๊บแล้วมึงก็โชกโชกโชกไปเลยนะครับกดโชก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 ขี้ก็จะออกไปตรงนี้ครับ แล้วก็ล้างแล้วก็มันจะมีน้ำยานะครับเขาเรียกว่าน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่ง น้ำยากันเหม็นครับ เขาเรียกว่าอะไรแฟตแอดพาร์ท A พาร์ท B นะครับ มึงไปหาเองข้อมูลแต่ไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ขี้เสร็จปุ๊บอย่างที่บอกล้างล้างนะครับล้างล้างให้สะอาดแล้วก็ปิดเหมือนเดิม ปิดปุ๊บนะครับ คืนแรกผ่านไป เสร็จแล้วครับแล้วก็ประกอบคืนได้เลยง่ายมากสองส่วนครับ ส้วมนี่เป็นส้วมอัตโนมัตินะครับ สำหรับคนแก่สูงอายุหรือว่าที่นั่นไปต่างๆก็ใช้งานง่ายครับเสร็จแล้วก็ล้างเสร็จก็ใส่ถุงนะครับ จบไปสำหรับการรีวิวส้วม Easy Go Toilet นะครับจากค่าย IRONAN นะครับเดี๋ยวมาส่วนที่สอง มาดูเลยเป็นเซตบล็อกก็คือเป็นกล่องนะครับสำหรับใส่ทุกอย่างได้เลยนะครับโคตรหนา โอ้หนาชิบหายเลยครับนี่นะครับของ IRONAN เหมือนกันนะครับ นี่ ก็ใช้งานไม้เหล็กหนานะครับ เปิด มีทุกอย่างครับใส่ได้หมดเลยนะครับกล่องหนาแน่นนะครับใส่ได้หมดอาวุธนู่นนี่นั่นได้หมดจะไปล่าสัตว์ล่าเสได้หมดนะครับ ก็อันเนี้ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแช่เบียร์ได้ได้ไหมได้ไหมวะได้อ่าได้แช่เบียร์ได้แช่ทุกอย่างได้นะครับแล้วก็เก็บของอัตโนมัติพวกสินค้าต่างๆที่แบบเอาไปแล้วแบบพวกไพ่พวกเพยอะไรที่พวกคุณจะไปเล่นใส่ได้หมดเลยนะครับเอาละครับจบไปส่วน set box นะครับ สุดท้ายแหละ เดี๋ยวเราจะรีวิวกับเก้าอี้นะครับ มีสองตัวนะครับ ตัวเล็กเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กๆก็คือลูกเราเนี่ยครับ นั่งรับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกิโล แปดสิบถึงร้อยกิโลสบายครับ แต่ที่เด็ดอยู่แนวนี้ครับ นี่เลย Iron Man สี่คูณสี่ รุ่นนี้เนี่ย โคตรใหญ่ ดูครับ นี่ครับนอนได้นะครับ เอนได้พับเก็บง่ายนะครับ ดูในส่วนของที่พิงแล้วก็ดูครับโคตรเท่นะครับ แล้วมาดูอีกเวลาที่เราติดตั้งเรียบร้อยครับเก็บเก็บง่ายก็คือมีนี่ใส่ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าครบครันนะครับสำหรับอุปกรณ์สายแคมปิ้งที่วันนี้หมากัดยางเป็นตัวแทนเต็มระบบกับ Iron Man นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะต้องปิดร้านนะครับ ตอนหกโมงใครที่ยังไม่มานะครับ มาได้เลย วันนี้วันท้ายในการขายของของปี สองห้าหกสี่ นะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่ที่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่าไอ้เหี้ยแม่งโคตรลำบากเลย แต่ว่าเราเซ็ตเรียบร้อยแล้วในกลุ่มของในส่วนของรถนะครับ รถที่เราใช้ในการเดินทางพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นรถ Toyota โฟร์ รันเนอร์ นะครับ ใส่ rooftop เต็นท์นะครับของ Iron Man แล้วก็มีทุกอย่าง full เลย เดี๋ยวพี่ไปรีวิวตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีครับ